สาธุ สาธุ สาธุ
พลเอกศิษย์หลวงปู่ศิลาให้เกียรติจุดเทียนมหามงคล ขอเรียนเชิญคุณวิษณุป่าศาสตร์ เสียนุพันธลานให้เกียรติจุดเทียนมหามงคล
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ณการพิธีพุทธาภิเษกเหรียญพหุรมาน
อาจารย์ครับนมัสการครับ
สัพพวิชาเอกในหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทณ กาลบัดนี้
สิริสุขธรรมสรุปพระพุทธศาสนานุการจำเนินแต่ดับขันธปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นนับทั้งหลายทราบนั้นบัดนี้ล่วงแล้วได้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรรษาปัจจุบันสมัยกรกฎาคมมาสุรทินที่หกวันอาทิตย์วันนี้เป็นปัจจุบันนวาน รวมศาสนานุการคุยโลลาเจ้าเป็นเขาเป็นเขาเกเทปจดาเจ้าทั้งหลาย อาจารย์อยู่พระสตาวรพักจึงพร้อมกันมาถวายบาททางพระยจันทราบุรีราชาหลวงพ่อและหลวงพี่อาภา ผู้นำเราอาน้องหันหัวกระบวนเทพดา ตนหักษาบอกพระพุทธศาสนาเทวเทพดาสิมา ขอเชิญเทพดาเจ้าทั้งหลาย
โต สา ธิ
สีโรเว พุทธเทวันจัก นะลาเต พรหมเทวตา ปาสัพพกัมมาประสิทธิเม สิทธิกิจจังสิทธิ ข้าแต่พระศรี พุทธพระองค์ จงประสานประสิทธิกิจในพิธีพุทธาภิเษกเหรียญสัมภราชบรมราชอิสรโกสลา ชยะชยะขอพรเท้าจตุเทวราชโลกปวัติปรวิสิทธิชยะชยะขอพรเทพเรืองวิสถิตเทสถานทั่วอมรทันสัพพะอนันต์จักรวาลพรหมวิภพไพรวันสัพพะเกาะละมะความลุกคาลดาวารีสิงคอนชนสกลพลากาดำเนินหนหาวส
หลวงปู่ศิลาสิริจันโทจุดเทียนนวรคุณ ขอเรียนเชิญ ขอเชิญคุณสุพยาบุญสูงบริษัท อีสุสุ ตีเพชรจุดเทียน มหามงคล
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาโตเอสังฆยังโต ภะคะวะ ปรมัตถปารมี สัม
พระภู อิสังโฆกังปัจจสตานุวาธมา อิสิลาสิลังโมลังวุฒกังยนามณีเสวานาพุทธาภิเษกนามณีเสวนาเมกิจการมายิงนักตาให้เข้ามามีศรัทธาบาลาในดวงดอกดอกประดาน เป็นเสื้อผ้าและเงินคำให้เข้ามาฟังธรรมกับจันสินกินธรรมเย็นยอดขอให้หอดพ่อเนเท่าเกปนันเมนุภาษาอาจารย์ กับทั้งคณะศิลาทั้งสี่เสนาทั้งเพศในเกียรติภูมิแห่งเท้าพญา ยังยอมปรารถนาหาคุณเมนามให้มาคำซอยคำซอยสู้ในคันธาสันนามทาลงวิมานภาษา ยาการแก้วลืมเสียกับทั้งวันความเมียและลูกเต้าควันน้องเอาโสตามลา พญายังโคทรงละแล้วนามณีสุวรรณเกียรติเดียวกุลามานีนามณี สุวรรณนามกอนีนามณีสุวรรณพญาอินนามณีสุวรรณพญาพงนามณีสุวรรณพญายมรา นามณีสุวรรณกาบพูดเป็นของประโยชน์โพดใส่แล้วหลดขึ้นมาเป็นเขาเป็นข้าวเราไรที่บันดังพระจันทร์เพ็ญใส่ซอ เมื่อนำพาที่สองสยามตามโบราณเลิศดาวพระเจ้ากาวาสีสี นาบอ
อภิโรติทังทาเนคันติทีรายตายังปฏิโก กัมปิสังเกรตนังปณิตังเอเตโสโกนิวาตปฏิ โยระติ จันเยวาสละโตปฏิโยตปฏิยเยตปฏิภมโนอัตถะภะมโหนติ เอกกาอิริโอภกาสัม
มาสุขธรรมาสมาหิตาจโตภุมกาสถาภุมัทาเทวนาคามยติกาปุญญโนโนกกันโต สมา สตาจะภุมัทาเทวนาคามยติกาปุญญโนโนทันโตเยกัจจันโตเทวตาสัมเตโสตาทิเทวมาจติกาจตตุโลเกตาทิปิสาจโพธกะเอจยะจยะตุนิกาโรปิจยะจยะเตเกสุธาคตมุขะจยะจยะมะวิสวะเตสัทธาจยะจยะมัคคะ ยะภวะปิโภคเวตาจยะจยะเตตาโคนาจยะจยะราชาทิลาชาจยจยะจยะปะทวิสัมปะเยสุโนโลหะริเทวาจยะจยะภุมาสุรโภจยะจยะนาโมวิรุณโมวิรุปโภ
ถ่ายไว้
จันตินาวิโภจเวตตายโยจะเวโลโลโลปินากิวะโยจะปะทุนะโห ภะโมติ ยะตถา
ดูก่อน
พระมะกนัง
ขอถ่ายเก็บไปด้วย
โยเกโมระสะเมมะโตอายัง
มาดูไปดูพี่ดูไปพี่ดูไป
มา ภวะติมะโตภะนาโยตุโตจยะโพธิปัญเยมะโตติตากายตะวะเยมะกนัง
เปิดไงพี่
สไลด์